อ่านักเรียน เดี๋ยววันนี้ วันนี้ตาม ตามเรื่องของเราเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบโปรแกรมแล้วก็เขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะคะ วันนี้คุณครูมีเกมเล็กๆน้อยๆมาให้น้องเล่น จะได้เป็นการฝึกฝึกออกแบบโปรแกรม ซึ่งแค่เราลากโค้ดมาใส่ในช่องข้างล่าง มันจะเป็นมันจะมีรูปแบบของเกมก็คือมันจะมีกรอบให้เรา แล้วเราก็ลากโค้ดมาใส่แค่นั้นแหละ ถ้าแล้วพอเราเสร็จปุ๊บ พอเรากด กดขอคำตอบ แล้วเราจะรู้ว่าเกมของเราน่ะถูกไหมอ่ะโค้ดของเราน่ะถูกไหม ตามคำสั่งที่เขาให้มา เขาจะมีชุดคำสั่งให้อยู่ อ่ะ อย่างแรก อย่างแรก เดี๋ยวน้องเข้า Google แล้วให้น้องพิมพ์ที่อยู่ตามนี้ อ่ะ หรือใคร ให้เข้า โอเบก ก่อน อ่ะ พอเข้า โอเบก จะเป็นหน้านี้ อันนี้เป็น โอเบก นะคะ เป็นหน้านี้ โอเบก Content Center ก็คือมันจะเป็นที่รวมของสื่อต่างๆ อ่ะ คุณครูไปเอาเกมของเกม coding มา ปุ๊บให้น้อง เนี่ยเขาจะมี ยู อาร์ แอล ว่า content center dot obec dot go dot th ให้น้องพิมพ์อันนี้ขึ้นมา ต่อมาเลยว่า slash detail slash book อ่ะ อันนี้ อ่ะ น้องทำเลย เปิดหน้านั้นเลยลูก หน้าที่เป็น อ่า หน้านี้แหละ พอได้หน้านี้แล้ว มันจะมีเกมอยู่ใช่ไหมคะ พอน้องเปิดมาปุ๊บ มันจะได้เป็นหน้า อ่า หน้านี้ อ่า ใครที่ยังไม่เป็น เป็นยัง อ่า เป็นแล้ว อันนี้เกมอะไรลูก ใช่ เกมถอดรหัส Code นักสืบน้อย อ่ะ น้องลองเข้าไปดู น้องลองเข้าไปดูด่านที่หนึ่ง ด่านที่หนึ่งเรื่องเกี่ยวกับอะไร สลับตรงสีม่วงข้างล่างลูก อ่า มันจะเป็นอะไร อันนี้เขาสลับตำแหน่งโค้ด เขามีโค้ดมาให้เราเห็นไหมคะ เขามีโค้ดมาให้เรา แล้วเขาให้เราจัดเรียง จัดเรียงให้อยู่ในลำดับที่ถูกต้อง เขาบอกว่าอะไร โจทย์คือ โจทย์คืออะไร โจทย์คืออะไรนะ
จัดเรียงบล็อกโค้ดให้อยู่ในลำดับ
อ่า ใช่ เขาให้เอาคำว่าอะไร สวัสดี เขาให้เอาคำว่าสวัสดี ขึ้นมาที่หน้าจอใช่ไหม ให้แสดงว่า เนี่ย เราจะใช้คำสั่งโค้ดว่าอะไร ที่หน้าจอเราถึงจะขึ้นคำว่าสวัสดี ใน บล็อกมีอะไรมาให้บ้าง มีคำว่า print สวัสดี name อะไร นักสืบน้อย แล้วก็อะไร print ว่ายินดีต้อนรับบวกกับ name name คืออะไร name คือชื่อ อ่ะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคือ ให้น้องไปลากอะไร บอกอ่า อันนี้เขาไม่ได้เรียงลำดับมาให้เราเข้าใจไหมคะ ให้เราลากมาใส่ปุ๊บ พอเราลากมาใส่เราเข้าใจว่า โอเค อันนี้แหละถูกต้องตามที่เราเรียนมาละ แล้วก็ให้น้องกดคำตอบ พอน้องกดคำตอบเสร็จปุ๊บ เราจะรู้ว่าไอ้ที่เราทำนะถูกไหม เข้าใจไหมคะ ถ้าของใครถูกมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียว แต่ถ้าของใครไม่ถูก มันก็จะขึ้นมาว่า อันที่ถูกอะคืออะไร มันจะขึ้นเฉลยอันเล็กๆมาให้เราอ่ะ เดี๋ยวน้องลองทำดู